ตกอีกแล้วเนาะฝน ตั้งแต่เช้ายันค่ำ ไผจังแม่นตกหนีตกยำ ตกบ่เลือกเวลา เราเป็นเพียงช่างเสริมสวยคนจน ใช่ลูกในพันใช่หลานในพล เพราะเราเป็นแค่ช่างเสริมสวย เกียรติต้อยต่ำหน้าไม่ดำเพราะบ่เคยตากแดด แต่ก็ขอร้องท่านฝนจ้า สิตกอีหยังกะดอกะเดีย ลูกค้าค่อยมา เพิ่นก็สิหัวมันเยิ้มไปตาลือตน เพิ่นเด้อเศร้าตกเนี่ยจ้า ฝนเอ้ย ขอร้องเลยจ้าฝนจ้าเศร้าเน่ให้ได้ได้ลูกค้าเขาสิออกจากเฮือนได้ ลูกค้าออกจากเฮือนไม่ได้นะคะ คุณฝนค่ะ อันนั้นไว้เว้นระยะเนี่ยค่ะ เว้นระยะห่างเนี่ย รู้จักคำว่าเว้นระยะห่างอยู่บ่จ๊ะ อ่ะ อาทิตย์หนึ่งตกจักสองมื้อสองเถื่อก็โอนะคะ ตกหย่ำตกงีแบบนี้นะคะ คนเขาก็ย่าออกไปทำมาหากิน อันอาชีพข่อยก็กระทบเด้อค่ะ กระทบกระทบเพราะว่าเพิ่นบ่ตากฝนออกมาทำสวย เพิ่นมาแล้วเพิ่นหัวเพิ่นเปียก เพิ่นเฮ็ดสวยแล้วเพิ่นเมื่อหัวเพิ่นก็ต้องเหนียวต้องเปียกนะเด้คุณฝนเจ้าค่ะ พระพี่รนคนโก เห็นใจอีหล่าแน่เด้อจ้า เนาะ บางคนก็เพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็แม่นอยู่ดอก เพิ่นก็สมหวังเพราะว่าต้นไม้ต้นตอก พืชพันธุ์พืชผลผลิตเพิ่นก็สิอุดมสมบูรณ์เนาะจ้ะนะ ซุมเฮานี่ติ ซุมเฮานี่ติเฮ็ดงานในร่มนี่แหม ไปไสก็ยาก จื้น <laughs> จื้นจื้อ มีเบิดเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆ